คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากคลิปเสียงของที่เขา ที่เขาเชื่อว่าเป็นเสียงคุณศักดาเนี่ย นะที่เจ้าตัวก็ไปแจ้งความไปอะไรกันแล้ววันนี้ไม่มาประชุมครม.ด้วยนักข่าวไปถามนายกนายกก็บอกว่า
อืม ก็วันนี้ขาดสิบเก้าคน
นะ หนึ่งในนั้นมีคุณศักดา
อ่า
ศักดาอะไรนะ อ่าที่อ่าศักดาดูสินะ ศักดาวิเชียรศิลป์
อ่าอ่า
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไม่มาประชุมครม.นักข่าวไปถามว่า
อ่าอ่า อ่า
วันนี้ได้คุยกับคุณศักดาเนื้อหาเกี่ยวกับคลิปเสียงการจัดตั้งรัฐบาลไปหรือยัง นายกอนุทินบอกยังเลยนะฮะแล้วก็ถามนักข่าววันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้ นักข่าวก็ตอบว่าวันนี้คุณศักดาลาครับท่านนายกอ้าวเหรอนะฮะนักข่าวก็บอกต่อวันนี้ลาตั้งลาครม.ทั้งสิบเก้าคนเนี่ยนายกโอ้โห แล้วก็หัวเราะนะไม่ใช่ว่าเครียดนะนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องต้องไปหาเสียงในพื้นที่แต่ทีนี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามที่ทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของเจอคุณศักดาหรือยังเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะมีการเผาหัวมาตั้งแต่นั่นแหละที่นนทบุรีที่ตลาดสด ยามเช้าพระนั่งเกล้าตรงนี้นะครับประเด็นแรกนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเรื่องที่บอกว่ามีใบสั่งมีอะไรทั้งหลายเพราะเพราะพรรคประชาชนเนี่ยนะเขาเขาไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้มีใบสั่งจะมีใครมาสั่งอะไรไม่ได้ประชาชนอาจะเป็นคนมอบหมายให้มาทำอย่างเดียวนายกก็บอกก็ใช่สินะฮะมันไม่มีใบสั่งอยู่แล้วใครจะสั่งได้นะสสก็มาจากประชาชนตอนเลือกเข้ามาประชาชนสั่งอย่างเดียวนะฮะ voter เท่านั้นที่เป็นคนสั่งดังนั้นในเมื่อมาจากประชาชนก็ไม่ต้องกลัวใบสั่งอะไรทั้งสิ้น สุดท้ายสรุปท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทำงานการเมืองมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยไม่มีหรอกใบสั่งนะตนเล่นการเมืองมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีแล้วไม่เคยเจอใบสั่งสักใบ
อื
อ่าคุณอนุทินยืนยันไม่มี
ม คือมีคนขับรถให้
มีคนขับรถให้
อ่าก็ไม่เคยโดนใบสั่ง
อ๋อนี่พาไปนู่นเลยพี่โก้นะฮะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ที่ผมต่อภาพไปเห็นเมื่อสักครู่ว่ามันมีปฐมบทจากคลิปเสียงที่คนเขามองว่าเป็นเสียงคุณศักดาวิเชียรศิลป์ที่ว่านั้นเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่นะสิ่งที่คุณธนาธรไปปราศัย ที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหเล่นคำแรงเลยนะฮะปราศัยที่สามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ตอนหนึ่งนะครับคุณธนาธรก็บอกว่า ครั้งนี้เขาบอกว่าเราตั้งรัฐบาลไม่ได้ ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึง เป็นเรื่องของประชาชน ใบอนุญาตจะให้ใครตั้งรัฐบาลอยู่ที่ประชาชนคนเดียว ไม่มีสวมาขัดขวางความเจริญประเทศอีกแล้ว
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประเด็นเลยครับ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของ มึง นะฮะเป็นเรื่องของประชาชนครับพี่โก้ครับ
อืม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ดูเหมือนพรรคอันนี้กำลังจะวิพากษ์ส้มผมโดนทัวร์ลงแน่เลย
โอ้โห
คือผมว่าตอนนี้พรรคส้มเนี่ยหวั่นไหวว่ะ
ครับ
คือผมว่าเริ่มไม่นิ่ง
อืม
แล้วก็ผมสังเกตเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ที่หนับหนุนเนี่ยออกมาด่าหน้ากันเยอะ
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คุณดิวอะไรเนี่ยที่ที่ออกมาพูดเรื่องเอ่อ จนอะไรเนี่ยเรื่องจนกูไม่จนกูรวยไม่เลือกอะไรเนี่ยนะ
อืมครับ
แล้วก็ล่าสุดนี้คุณพี่ ซี เค มาพูดเรื่องซื้อส่งซื้อเสียงอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็นิ้วกลมก็ออกมาเชียร์อะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนเอ๊ะดูเหมือนหวั่นไหวหรือเปล่า
อืม อ๋อ
แล้วแล้วล่าสุดเนี่ยคุณธนาธรก็ไปพูดบนรถหาเสียง
ที่จันทร์อ่าครับ
เอ่อเปิดเปิดเสียงที่แกบอกว่า
อ๋อมองจากดาวอังคารก็รู้
คือ คือขิงใส่กันเพราะว่า
อ๋อ
คุณธนาธรเนี่ยบอกมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าเราสองร้อยอัพแน่ แต่คุณอนุทินก็บอกว่าผมก็สองร้อยอ่า
เกิน เกินสองร้อยบวกมักน้อยเรื่องบัญชีรายชื่อประมาณสักสิบ สิบห้า
อ่า
ก็เท่ากับสองร้อยสิบห้า
อ่า
แล้วคุณสุริยะถึงแม้จะหายไปตอนนั้นก็ยืนตัวเลขสองร้อยเหมือนเดิม
อ่า มันล่อเข้าไปหกร้อยแล้ว
นี่สาม สามพรรคหกร้อยกว่าแล้ว
แต่ลองไปฟังธนาธรดูอ่ะ
อ่ะ
มาที่นี่ อยากจะมาปราศัยเรื่องการบ้านการเมือง แต่ จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องที่วันนี้ทำให้อารมณ์หงุดหงิดเสียเล็กน้อย วันนี้ทั้งวันครับเดินทางมาหลายอำเภอ นะครับเดินทางไปหลายที่ครับ ได้รับการตอบรับอย่างดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในอำเภอต่างๆในจังหวัดตราด หลายคนส่งยิ้มให้โบกไม้โบกมือให้เอาอาหารการกินมาให้เยอะแยะเลยครับ อารมณ์กำลังดีกระแสของพรรคกำลังมาดีๆแต่วันนี้กกต.ทำให้พวกเราหงุดหงิดครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้ง ล่วงหน้าเป็นวันเลือกตั้งนอกเขต แต่พวกเราตกอกตกใจกันหมด ว่าการกระทำที่ ไม่ระวัดระวังของกกต.ทำให้เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างให้ฟังเหตุการณ์หนึ่ง ในหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วย กกต.ลืม ไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่านะครับหรือจงใจก็ไม่รู้แต่ไม่ได้แปะ ใบแนะนำตัวผู้สมัคร ของพรรคประชาชนยกตัวอย่างเช่นลำปางเขตหนึ่ง
พอสังเกตเดี๋ยวเวลามันเกินอันนี้เขาไปพูดเรื่องไม่แปะ
พอผู้คนที่เดินไปทางไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
ไอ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 ใบสมัครซึ่งตอนหลังมีคนบอกว่าอีกามาจิก
มันใบแนะนำตัว อีกามันคาบไงที่เพชรบุรี
เออ
หายไปสองใบพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย
อันนี้จริงไหม
ก็ผมเห็นสื่อเขานำเสนอเนี่ยไม่ได้นะเขาไปไล่
เป็นกล้องวงจรปิด อีกามาจิก
ดูกล้องเอ้าอีกาจิก
อ่า
นะฮะเจอแล้วมือมืด
อ่า อ่า
นะฮะดำมาเลยนะฮะ
ดำจะเมื่อมเลย อืม
มาจิกเอา ให้ช่างเลือกว่าที่อื่นไม่จิกหรือว่าตรงนั้นอาจจะมีข้าวเหนียวอยู่หรือไง
อืม อืมอืม
ก็ไปจิกเอาใบของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยหายไป
แต่เนื้อหาสาระบางตอนก็จะพูดถึงเรื่องบอกโอ้ยมองมาจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันส้มพึบทั้งแผ่นดิน
อืม อืม
เนี่ยแล้วจะมาพูดอะไรจะได้สองร้อยอ่ะเอามาจากไหนเออ
อืมอืม โอ้โห เอาเป็นว่าตรงเนี้ยผมเห็นเนี่ยเติมให้อีกหน่อยก็ได้วันนี้ในในข่าวตอนเช้าเห็นทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะท่านก็ออกมาชี้แจง
อ๋อไอ้เรื่องค่ายทหารเหรอ
เกี่ยวเรื่องไอ้คลิปเสียงคลิปเสียงของคุณศักดาวิเชียรศิลป์ที่ว่า
อ๋อแล้วเกี่ยวอะไรกับวินไทยอ่ะ
นะฮะ ตอนแรกผมเอ๊ะทำไมกองทัพไม่เห็นเกี่ยวเลย
อืม
อ๋อมันอยู่บางช่วงบางตอนถ้าเกิดว่าเลือกพรรคเนี้ยทหารจะมาปฏิวัติ
อ๋ออ่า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 
จะไม่ให้ตั้งรัฐบาล นะฮะ
อ่าอ่า
ทางพลตรีวินไทยสุวารีท่านก็เลยออกมาชี้แจงว่าโอ้ยนะครับ คลิปเสียงดังกล่าวเนี่ย มันยังไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้และไม่ใช่ท่าทีหรือจุดยืนของกองทัพแต่อย่างใด
อืม
ซึ่งจากการฟังในเบื้องต้นลักษณะ เสียงในคลิปคล้ายเป็นการสนทนาในประเด็นทางการเมืองก็กล่าวอ้างบางส่วนอาจเป็นความคิดเห็นในระดับบุคคล และผู้ที่ปรากฏในบทสนทนาไม่ได้เป็นผู้แทนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพบกโดยตรงนะส่งผลในเนื้อหาบางประเด็นยังขาดความน่าเชื่อถือนะครับ
อืม
แล้วก็อธิบายถึงจุดยืนถึงนโยบายของผู้บังคับบัญชาที่กำชับไม่ให้ทหารทุกหน่วยทุกระดับเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมือง
อืม
ผมบอกว่ามองว่าหนึ่งท่านต้องออกมาชี้แจงเพื่อที่จะได้บอกว่า เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยนะ
ฮะฮะ
นะอีกด้านหนึ่งพี่โก้เชื่อไหมคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เนี่ยทำไมตามราวีทำไมกลั่นแกล้งทำไมต้องปิดล้อม รังแกกันซะทุกเม็ดมันก็จะทำให้
หมายถึงใครใครใครโดนละแก
ก็ถูกรังแกถ้าจะเป็นอย่างเนี้ย
ใครใครใครอ๋อส้มเหรอ
ถ้าเลือกอ่ามันก็เลยกลายเอาไปปลุกไปเล้าไปปั่นแล้วคน
ก็เขาจะขายจุดนี้ไง
ก็นั่นไง เนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าคิดเหมือนพี่โก้ว่ากองทัพออกมาจะได้ผ่อนคลายจะได้เห็นว่าไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวไม่มีส่วนรู้เห็นแรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นการที่จะนำประเด็นตรงนี้ไปปั่นไปขยายผลเพื่อเรียกคะแนนสงสารหรือว่าแม่คนไทยมันชอบแทงสวนไง
อืม อืม
นะมันก็จะทำให้ ได้ มีความเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับกองทัพเขาเลยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งบวกและก็ลบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำให้เกิดความท้าทาย